สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม My Boy นะครับ และวันนี้เราอยู่ในช่วงซื้อไปไม่บ่น อี พี ห้า แล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมเต็นท์หลังคานะครับ ต้องบอกว่าเป็นเต็นท์หลังคารุ่นใหม่ล่าสุดของ Iron Man นะครับ นั่นก็คือ The Nomad หนึ่งพันสามร้อย ที่เราสังเกตเห็นนะครับก็คือแตกต่างจากรุ่นก่อนยังไงนะครับ รุ่นก่อนเนี่ยจะเป็นแบบผ้านะครับ แล้วก็จะมีผ้าคลุมด้านบน ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกล่องนะครับ เขาเรียกว่าแบบ hard top นะครับ กล่องเนี่ยจะแข็งแรงมากเลยนะครับ แล้วก็เต็นท์ทุกอย่างจะพับใส่ในกล่องหมดเลยนะครับ เก็บง่ายกางง่ายกว่าเดิมหลายเท่าเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ พอได้มาติดตั้งใส่เจ้า Ford Everest สามจุดสอง Titanium Plus คันนี้แล้วนะครับ บอกเลยว่าสีพิเศษของรถคันนี้กับ The Nomad ของเรานะครับ เข้ากันมากๆเลยนะครับ สวยแค่ไหน เดี๋ยวผมพาไปชมวิธีการกางนะครับ แล้วก็กางออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับ และเดี๋ยวเราจะแจ้งรายละเอียดราคาว่าราคาอยู่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ เดี๋ยวผมจะให้น้องเจดนะครับ ช่วยสาธิตวิธีการกางเต็นท์ The Nomad ตัวใหม่ของ Iron Man นี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่ากางง่ายนะครับ กางง่ายมากๆ ใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาทีนะครับ กางคนเดียวก็กางได้ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ นี่ครับ ขั้นตอนแรกง่ายๆนะครับ ปลดเชือกนะครับ ปลดเชือกที่รัดอยู่นะครับ แล้วเราก็แค่ดันขึ้นไป มันก็จะเป็นทรงขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ เชือกที่เห็นด้านบนนะครับ จะเป็นเชือกที่เราใช้เวลาเก็บนะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยจะเป็นโชคนะครับ เห็นไหมครับว่าเปิดปุ๊บมันจะเด้งขึ้นเลย เพราะมันเป็นโชคนะครับ เวลาที่เราจะเก็บเนี่ย เราก็จะใช้เชือกในการช่วยดึงลงมานะครับ ขั้นตอนต่อไปง่ายมากๆเลยครับ หลังจากที่เราได้กางฝาครอบขึ้นแล้วนะครับ เราก็แค่กางเต็นท์ออกมานะครับ โดยการเอาบันไดเนี่ยลงมาด้านข้างนะครับ น้ำหนักของเต็นท์เนี่ย น้ำหนักเพียงแค่ หกสิบแปด กิโลกรัมเท่านั้น รับน้ำหนักได้สูงสุดเนี่ย สามร้อย กิโลกรัม อ่า สามร้อย กิโลกรัมนะครับ ก็นอนได้น่าจะประมาณ สามสี่ คนได้นะครับ สามร้อย กิโลกรัม อ่า เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันนะครับ เวลากางนะครับ กางต้องทำยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ ในส่วนของบันไดของเรานะครับ เราก็จะยื่นบันไดออกมานะครับ ยื่นบันไดออกมา โครงสร้างเนี่ยจะเป็นโครงสร้างอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรง รับน้ำหนักได้เยอะนะครับ อ่า นี่ครับ เราก็แค่ดึงบันไดออกมาแล้วทีนี้เราก็ กดบันไดลงนะครับ ตัวเต็นท์เนี่ยก็จะออกมาเลยนะครับ แล้วเราก็ดึงบันไดอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ฮึบ ดึงออกมาเลย พอกางออกมาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับตัวเต็นท์ Iron Man นะครับ Nomad หนึ่งพันสามร้อย ของเรานะครับ บันไดนะครับสามารถปลดล็อกได้นะครับ จะเป็นแต่ละล็อกแต่ละล็อกเป็นขั้นๆไปนะครับ เราก็จัดให้มันพอดีนะครับกับตัวเต็นท์นะครับ และนี่นะครับก็คือบันไดที่หลังจากเราจัดทรงเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บันไดก็จะอยู่ประมาณนี้ ตัวเต็นท์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเอาเสาเหล็กนะครับ ที่ใช้ค้ำหน้าต่างทั้ง สองบานนะครับ แล้วก็ทางเข้าเนี่ย ค้ำออกมาแล้วมันก็จะมีหน้าต่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการตั้งเสาค้ำกันครับ ตัวเสาค้ำนะครับ จะมีถุงเก็บให้อยู่ด้านในตัวเต็นท์นะครับ ถุงจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็จะมี ถุงเก็บให้ เพราะว่าเหล็กเนี่ยอาจจะไปทิ่มแทงตัวเต็นท์หรืออาจจะ ขาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีถุงเก็บไว้ให้ ทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่หกเสาด้วยกันนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าทางเข้าสอง แล้วก็หน้าต่างด้านข้างสี่นะครับ รวมเป็นหก ขั้นตอนง่ายๆนะครับ เสียบเข้าไปตรงรูเลยนะครับ จะมีรูให้นะครับ เราก็เสียบเข้าไปตรงช่องเลยนะครับ จะมีช่องให้ แล้วทีนี้ เราก็ใช้เสาเหล็กเนี่ย เสียบเข้าไปใน ตรงเต็นท์เลยนะครับ มันจะมีรูรูค้ำให้นะครับ เนี่ยเราก็ค้ำตามช่องเลย ทำอย่างนี้เหมือนกันทุกบานเลยนะครับ ทั้งทางเข้าแล้วก็กระจกนะครับ เต็นท์ก็จะออกมาเป็นทรงสวยเลยนะครับ ครับ ต้องเช็คดีๆนะครับว่า เสาเนี่ยเข้าตรงรูหรือเปล่านะครับ อ่า พอตรงแล้วก็จะดึงได้เลยนะครับ เกี่ยวเอาไว้ตรงรูได้เลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดทางเข้าแล้วนะครับ อันนี้ก็เปิดทางเข้าแล้ว หน้าต่างด้านหน้าก็ทำเหมือนกันนะครับ ง่ายๆ ไม่ยากนะครับ กางคนเดียวก็กางได้นะครับ เนี่ยพอกางเสร็จแล้ว ดูทรงนี่สวยมากเลยนะครับ และสีเต็นท์ตัวนี้เนี่ยเข้ากับรถคันนี้มากๆ หรืออาจจะเป็นรถสีโทนมืดนะครับ สีโทนมืดเนี่ยจะเข้ากับเต็นท์นี้มากๆเลยนะครับ เพราะถ้าเป็นรุ่นแรกของเรานะครับ ตัวเต็นท์ Iron Man จะเป็นโทนสว่างนะครับ จะเป็นสีครีมนะครับ สำหรับรถสีทึบๆเนี่ยใส่เต็นท์นี้เข้าไปบอกเลยว่าสวยครับ และในส่วนของทรงนะครับ จะออกทางค่อนข้างจะโมเดิร์นนะครับ เป็นแนวทันสมัยนะครับ ถ้าเทียบกับตัวเก่า ตัวเก่าก็จะเป็นเหมือนเต็นท์คลาสสิกนะครับ หลายคนถามมานะครับว่าอ้าวแล้วงี้เสามันจะงอไหมจะหักไหม ไม่นะครับ เสานี้ออกแบบมาเพื่อให้เป็นเสาสำหรับค้ำอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเสาเนี่ยไม่หักไม่งอแน่นอน เพราะว่า ตัว ระยะหน้าต่างกับระยะเสาเนี่ยเราก็กะมาให้พอดีในการใช้งานเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่หักไม่งอแน่นอนครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้นะครับมีถุงมาให้นะครับ ถุงเก็บของนะครับ เราสามารถใส่ของใช้หรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยใส่ถุงนี้ไว้ได้ มีมาให้สองถุงนะครับ และตัวบันไดเนี่ยก็ดูแข็งแรงนะครับ และ ใช้งานได้ดีกว่าบันไดรุ่นเดิมนะครับ ที่เป็นแบบพับครึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยจะพับได้ทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นเลยนะครับ อันใหญ่ขึ้นนะครับ ดูแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ทีนี้ ความพิเศษของเต็นท์นี้ด้านในเนี่ยบอกเลยว่ามี sunroof moonroof นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปชมครับ อ่า ด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็นซันรูฟนะครับ ซันรูฟกางไงนะครับ อย่างแรกเราก็ต้อง กางตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็จะมีหลายชั้นนะครับ จะถือว่ามีหลายชั้นเลย เพราะว่า เวลาฝนตกอะไรเงี้ย มันก็จะได้กันฝนได้ดีนะครับ มีทั้งหมดสี่ชั้นเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นชั้นที่สามแล้วนะครับ อ่า อีกชั้นหนึ่ง นี่ครับ ชั้นที่สี่ ปึ๊บ อ่า ชั้นที่สี่นะครับ หลังจากนี้ เราก็ดันขึ้นได้เลยนะครับ นี่ นี่ครับ และนี่นะครับก็คือ sunroof moonroof ของเรานั่นเอง เพิ่มอรรถรสในการแคมปิ้งเข้าไปอีกนะครับ เราสามารถนอนดูดาวได้นะครับ เวลาเราไปออกทริปแคมปิ้งนะครับ ก็สามารถนอนดูดาวได้เลยนะครับ อ่า และทีนี้ภายในด้านในตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวเบาะเนี่ย ดีนะครับ คุณภาพที่ใช้ดีกว่า แล้วก็นุ่มกว่ารุ่นเดิมเยอะเลยนะครับ ผมเนี่ยประสบการณ์ตรงนะครับ เพราะว่า เป็นคนใช้งานเองนะครับ เป็นผู้ใช้งานเอง เต็นท์รุ่นเก่าผมก็ใช้มาหลายทริปแล้ว เป็นสิบกว่าทริปแล้วนะครับ ก็ใช้งานมาตลอดนะครับ ตัวนี้เบาะตัวนี้เนี่ย นุ่มกว่า สบายกว่า คุณภาพดีกว่าเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเบาะตัวนี้ก็ถือว่า ใช้งานได้โอเคเลยนะครับ และทีนี้นะครับ ที่บอกว่าความกว้างนะครับ ความยาวของเต็นท์เนี่ยจะยาวแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนอนให้ดูนะครับ ผมนี่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นอนนี่ได้สุดเลยนะครับนี่ นอนได้สุดเลยนะครับ แล้วก็ พื้นที่เนี่ยยังสามารถนอนอีกได้ประมาณสองคนเลยนะ ถ้าไซส์เท่าผมนะสามารถนอนเรียงกันได้สามคนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถามว่าแคบไหมอึดอัดไหมไม่แคบไม่เล็กเลยนะครับ นอนได้สบายเลยทีเดียว และส่วนตัวกล่องด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบแข็งนะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบแข็งนะครับ แต่ก็มีหุ้มผ้ามาให้นะครับ อ่า ก็ถือว่าเป็นแบบแข็งดูแข็งแรงทนทานนะครับ ดีจริงๆเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมลองยืนให้ดูนะ ว่าด้านนอกมุมมองเนี่ยจะเป็นยังไง ความพิเศษของเต็นท์โนมัดอย่างที่ผมบอก มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ดีกว่าเต็นท์เก่าเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีนะครับที่เป็นโทนมืด ใครนะครับอยากได้โทนมืดมานานแล้ว รุ่นนี้เหมาะเลย แล้วก็ตัว ฝาครอบนะครับที่เป็น hard top นะครับ แข็งแรงทนทาน แล้วก็ไม่ต้องเก็บยุ่งยากนะครับ กางง่ายเก็บง่าย การใช้งานต่างๆนะครับ มี sunroof moonroof นะครับ รับน้ำหนักได้ สามร้อย กิโลกรัมเลยทีเดียว และตัวเบาะคุณภาพก็ถือว่าดีกว่าตัวเก่าเยอะเลยทีเดียว ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องราคากันนะ ว่าราคาราคาเท่าไหร่ โอเคครับ และเราก็ได้ชมกันไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกที่เป็นดีไซน์สวยงามแล้วครับ แล้วก็ด้านในที่ใช้อุปกรณ์ที่มีคุณภาพดีนะครับสำหรับ The Nomad หนึ่งพันสามร้อย อาร์ ที ที ตัวนี้นะครับ จาก Iron Man สี่คูณสี่ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาท ใครนะครับที่ไม่อยากได้ตัวใหม่ อยากได้ตัวเก่า เราก็มีเหมือนกันนะครับ รุ่นเก่าของเรานะครับ ตอนนี้มีในสต็อกพร้อมติดตั้งทันทีนะครับ สี่ ตัวนะครับ ที่ Iron Man สี่คูณสี่ อุบลราชธานีนะครับ ใครนะครับสนใจติดต่อมาได้ที่ทางเพจ Facebook Iron Man สี่คูณสี่ อุบลราชธานีนะครับ พร้อมตอบ ทุกคำถามนะครับ ทุกรายละเอียด เรามีคำตอบให้คุณนะครับ ใครนะครับที่สนใจสอบถามมาได้นะครับ และใครนะครับที่อยากได้เต็นท์แบบนี้ก็สอบถามมาได้เช่นกันนะครับ มีพร้อมส่งเลยทีเดียว พร้อมติดตั้งนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้เพจนะครับ Iron Man สี่คูณสี่ อุบลราชธานี และช่อง YouTube นะครับ รถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับ ใครอยากมาดูเต็นท์ตัวจริงเนี่ย มาดูอุปกรณ์แต่ง Iron Man นะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งต่างๆ ช่วงล่างนะครับ โช้คคอยสปริงนะครับ ชุดยกหรือแม้แต่อุปกรณ์แคมปิ้งนะครับ เก้าอี้โต๊ะหรือแม้แต่ เต็นท์นะครับ เรามีอยู่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ